สวัสดีครับเด็กๆพบกับครูโต้งอีกแล้วนะครับครูพิชิตลิอินจากโรงเรียนชุมชนวัดบางไผ่นะครับวันนี้เรามาเจอกันใน EP 9 นะครับเราจะมาทำการทดลองสนุกสนานตื่นตาเร้าใจท้าทายแนวคิดกับพวกเรานะครับในการทดลองวิทยาศาสตร์ในหน่วยการเรียนที่มีชื่อว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับวันนี้เราจะไปดูว่าการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานเขาต่ออย่างไร อุปกรณ์อะไรบ้าง และมันมีข้อดีข้อเสียอย่างไรเราไปชมกันนะครับวันนี้ไปพร้อมกันครับเชิญครับ ครับนั่นเองครับเรามาสนุกสนานกันครับกับการทดลองวิทยาศาสตร์ในเรื่องของการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานกันนะครับอุปกรณ์ที่คุณนำมาวันนี้ก็จะมีลังถ่านพร้อมถ่านนะครับ หลอดไฟนะครับมีหลอดไฟพร้อมฐานหลอดนะครับแล้วก็จะมีอุปกรณ์ก็คือสายไฟนะครับสายไฟนะครับเราจะมาดูกันว่า เราต่อแบบขนานเนี่ยนะครับเมื่อเราให้เซลล์ไฟฟ้า1เซลล์2เซลล์3เซลล์ แรงดันไฟฟ้าจะเป็นอย่างไร แล้วเราก็จะไปดูความสว่างของหลอดไฟว่า1เซลล์ความสว่างหลอดไฟเป็นอย่างไร2เซลล์ความสว่างของหลอดไฟจะเป็นอย่างไร และ3เซลล์ความสว่างของหลอดไฟจะเป็นอย่างไรนะครับพร้อมแล้วเราไปสนุกกันครับ พร้อมนะครับเราจะมาทดลองกันที่การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานด้วย1เซลล์ก่อนเลยนะครับ ใช้ขั้วลบนะครับ แตะเข้ากับขั้วลบของเซลล์ไฟฟ้านะครับแล้วก็ขั้วบวกต่อเข้ากับ เห็นไหมครับความสว่างหลอดไฟนะครับก็เลยสังเกตหลอดไฟสว่างนะครับหลอดไฟสว่าง เดี๋ยวคุณครูจะพาพวกเรามาวัดกันด้วยแรงดันไฟฟ้าจาก เครื่องโวลต์มิเตอร์นะครับว่าเซลล์1เซลล์ให้แรงไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับเช่นเดิมนะครับสีแดงขั้วบวกนะครับสีดำขั้วลบ เห็นไหมครับ1เซลล์ให้แรงไฟฟ้า 1.5 โวลต์นะครับ ต่อด้วยครับเราจะต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานที่2เซลล์เข้าด้วยกันนะครับโดยนำขั้วบวกต่อเข้าขั้วบวกนะครับ ขั้วลบต่อเข้าขั้วลบนะครับจะมีตัวเชื่อมนะครับคือ สายไฟนะครับด้านในนะครับต่อเข้าอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมาดูความสว่างของหลอดไฟนะครับว่าเราต่อ2เซลล์ความสว่างจะมากขึ้นหรือไม่นะครับ สังเกตหลอดไฟครับเป็นไงครับสว่าง เท่าเดิมไม่ได้มากขึ้นเลยนะครับไม่ได้มากขึ้นเลยเพื่อความชัดเจนนะครับคุณครูจะพาพวกเราใช้เครื่องมือวัดก็คือโวลต์มิเตอร์วัดว่า2เซลล์เนี่ยเขาปล่อยกระแสไฟฟ้าไหลออกมากี่โวลต์นะครับ เราแตะนะครับขั้วบวก ขั้วลบเป็นไงครับ ต่อเซลล์แบบขนาน2เซลล์ก็ยังให้แรงไฟฟ้าออกมาเพียง 1.5 โวลต์เท่าเดิมนะครับเท่าเดิม และสุดท้ายครับการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนาน 3 เซลล์เข้าด้วยกันครับขั้วบวกต่อเข้าขั้วบวกขั้วลบต่อเข้าขั้วลบนะครับเราจะมาดูความสว่างของหลอดไฟว่าจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะครับ ขั้วบวกแตะนะครับขั้วลบแตะครับสังเกต หลอดไฟครับ เป็นยังไงครับ ยังคงสว่างเท่าเดิมนะครับไม่ได้สว่างมากขึ้นเลยนะครับเพื่อความชัดเจนอีกครั้งนะครับเราจะใช้เครื่องมือวัดนั่นก็คือเครื่องมือโวลต์มิเตอร์วัดว่าแรงดันไฟฟ้าเมื่อต่อเข้าแบบขนานและแรงดันไฟฟ้าจะมากขึ้นหรือไม่3เซลล์นะครับ ขั้วบวกแตะครับขั้วลบแตะครับ เป็นไงครับแรงดันไฟฟ้าเป็นไงครับเพิ่มขึ้นไหมครับยังคงเป็นไงครับ 1.5 โวลต์เท่าเดิม ตารางบันทึกผลการทดลองต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานถ่าน1ก้อน การสังเกตความสว่างของหลอดไฟสว่าง การต่อเซลล์ไฟฟ้า แบบขนานถ่าน2ก้อน หรือว่า2เซลล์การสังเกตความสว่างของหลอดไฟยังคงสว่างเท่ากับ ถ่านไฟฉาย1ก้อน และต่อเซลล์ไฟฟ้า3ก้อน สังเกตความสว่างของหลอดไฟก็ยังคงให้แสงสว่างเท่ากับ ความสว่างของเซลล์ไฟฟ้า1เซลล์และ2เซลล์เช่นเดิมครับ ครับสรุปผลการทดลองนะครับ การต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนาน ถึงแม้เราจะเพิ่มจำนวนเซลล์มากเท่าไรนะครับแรงดันไฟฟ้าก็ยังคงเท่าเดิมก็คือยังถูกปล่อยออกไปเพียง1เซลล์เท่านั้น ใช่ไหมครับแล้วก็เมื่อเราสังเกตความสว่างของหลอดไฟก็ยังคงเท่าเดิม นะครับจะเห็นได้ว่าแรงดันเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นแต่ข้อดีก็มีก็คือกระแสไฟฟ้าก็จะถูกปล่อยไปเรื่อยๆนะครับก็จะกระแสไฟฟ้าก็ถูกเก็บไว้ใช้ได้นานนะครับก็จะ หมดช้ากว่าการต่อแบบอนุกรมนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับเด็กๆหลังจากที่เราได้ทำการทดลองต่อเซลล์ไฟฟ้าทั้งในรูปแบบการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมและการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนะครับนักเรียนคงจะได้นำองค์ความรู้ที่ได้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับถ้าหากเราต้องการแรงดันไฟฟ้าที่มากเราควรที่จะเลือกการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบไหนครับ เก่งมากครับคือการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบอนุกรมใช่ไหมครับแต่หากเราต้องการ ปล่อยกระแสไฟฟ้าให้ยาวนานมากขึ้นนะครับแต่ต้องการแรงดันไฟฟ้าที่น้อยๆนะครับแต่เก็บใช้ได้นานเราก็ควรจะเลือกการต่อเซลล์ไฟฟ้าแบบขนานนั่นเองนะครับหวังว่าคงจะสนุกสนานไม่ใช่น้อยเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวกลับมาเจอกับครูพิชิตวิริอินหรือครูโต้งอีกครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสหน้านะครับอย่าลืมนะครับกลับไปทบทวนความรู้ตัวเองอยู่เสมอนะครับเพื่อพัฒนาตัวเองนะครับบ๊ายบายครับเด็กสวัสดีครับ